นี่อยุธยาเกาะเมือง ตรงนี้เมืองอโยธยาอยู่ทางด้านตะวันออกไปทางนี้นะฮะ ขณะนี้เรานั่งอยู่ตรงจุดสีแดง ปลายติ่งของเกาะอยุธยาของเกาะเมืองอยุธยา ฝั่งตรงข้าม วัดพนัญเชิง หลวงพ่อโต อยู่ฝั่งโน้น วัดพนัญเชิง เห็นหลังคาวิหาร
สูงสูง
เป็นเอกลักษณ์ ไม่เหมือนใครในแผ่นดินในปัตตภี มีลักษณะพิเศษโดยเฉพาะนะฮะลักษณะนี้ไปหาไม่ได้อีกแล้วล่ะแบบนี้ เห็นชัดเจนนะ เราจะพบว่าเราอยู่ทางด้านใต้ เราอยู่ในบริเวณเกาะเมืองนะครับ มองไปฟากวัดพนัญเชิงนั้นอยู่นอกเกาะเมือง ทางด้านทิศใต้ และขณะนี้เราเห็นที่แม่น้ำขวางกั้นเนี่ยแม่น้ำป่าสัก ตรงนี้แม่น้ำป่าสัก เราอยู่ฝั่งเกาะเมืองอยู่ภายในเกาะเมือง อ่า เขาเรียกตรงนี้ว่า ท่าเรือวัดสุวรรณ
ครับ
ชื่อเต็มคือท่าเรือวัดสุวรรณดาราราม ชื่อเต็มเขานะวัดสุวรรณดาราราม วัดสุวรรณมันก็แปลง่ายๆสุวรรณก็แปลว่าทองก็วัดทองอ่ะ
อ่าดาวทอง
วัดทองอ่ะนะฮะ คือหมายความว่าคนจะไปนมัสการหลวงพ่อโตเนี่ยก็นั่งเรือข้ามไปสมัยก่อนมันไม่มีถนนใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นท่าเรือวัดสุวรรณจึงมีความสำคัญ ไหว้พระหลวงพ่อโตเสร็จจะกลับ ข้ามเรือมาแล้วก็ออกไปเนี่ยเดินออกไปเนี่ยหลังหลังหลังคูหานี้ไปหลังตลาดเนี่ยหลังหลังศาลานี้ไปปั๊บเนี่ย มันก็มีทางลัดเดินเข้าไปวัดสุวรรณ ถามว่าทำไมศาลา ท่าน้ำวัดสุวรรณจึงใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
ตอบว่า ตรงนี้เป็นชุมทางสำหรับ คนในเกาะกับคนนอกเกาะจะไปมาหาสู่กันนะฮะ เอาเป็นว่าท่าเรือวัดสุวรรณนะครับก็คือวัดทอง เพราะว่าคนสร้างชื่อทอง
อืม
ชื่อทองทำไมชื่อทองชื่อเต็มก็ชื่อนายทองดี นายทองดีเป็นใคร เป็นบ้านใหญ่
เป็นบ้านใหญ่
บ้านใหญ่สมัยปลายอยุธยา
ครับ
นายทองดีเป็นใครนายทองดีเป็นพ่อนายทองด้วง
ถ้านายทองด้วงคือใคร
และนายทองด้วงคือใครใช่ไหมนายทองด้วงคือรัชกาลที่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้า
แสดงว่าบ้านเดิมท่านก็อยู่แถวนี้
บ้านเดิมท่านอยู่แถวนี้อยู่ตรงวัดสุวรรณนี่แหละวัดทองนี่แหละ
อ่า ครับ
ทำไมท่านถึงอยู่แถวนี้ทำไม
ครับ
ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่า คือนายทองดี พ่อของนายทองด้วงเนี่ย แต่งงานกับลูกสาวเจ๊ก
โอ้
เศรษฐีจีน มั่งคั่ง
ครับ
ถามว่าทำไมไปแต่งงานลูกสาวจีน ย่านนี้มันเป็นย่านคนจีน ย่านเนี้ยอยู่ทาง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 ใต้เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยย่านป้อมเพชรทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ยย่านเนี่ยเป็นย่านคนจีนทั้งหมด ตลาดใหญ่เขาเรียกตลาดใหญ่ ในกรุงเทพเรียกตลาดน้อยแต่ที่นี่เขาเรียกตลาดใหญ่
ครับ
เต็มไปหมดเลยย่านสะพานชีกงชีกุลนี่อยู่แถวนี้หมด มันสินค้ามันขึ้นจากเรือไงขึ้นจากเรือมาไงก็ขึ้นมานี่เลย เพราะฉะนั้นการค้ามั่งคั่ง นายทองดีซึ่งเป็นพ่อนายทองด้วงเนี่ยก็ทำการค้าแล้วก็แต่งงานกับลูกสาวจีน ชื่อหยกหรืออะไรก็ไม่ทราบผมลืมไปแล้ว ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นนิวาสถานเดิมของนายทองดีเนี่ย
อยู่แถวนี้
ต่อมาก็สร้างเป็นวัดเรียกว่าวัดสุวรรณดาราราม
ครับ
มีเจดีย์อยู่ที่วัดสุวรรณดารารามก็เรียกเจดีย์พระบรมมหาชนกอ่ะ
ใช่
ก็คือนายทองดีนี่แหละนะฮะ นายทองดีเนี่ยเป็นบ้านใหญ่ในสมัยอยุธยา
อืม
มีมีผู้เคารพนับถือมากแล้วก็มีเผ่าบ่าวไพร่บริวารมาก
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดาธรรมดานะครับ เป็นย่านจีนย่านจีนไม่ใช่มีฝั่งเดียวนะครับ วัดพนัญเชิงใช่ไหม
อ่า
ย่านจีนครับ และเหนือทางตะวันออกของวัดพนัญเชิงไปปากคลองสวนภูคลองสวนภูย่านจีนครับ นั่นแหละเทือกเขาพระเจ้าตากอยู่แถวนั้น และต่อไปจากคลองสวนภูเป็นย่านจีนอีกเลี้ยงหมูขายข้าวสารเขาเรียกปากคลองข้าวสาร
ครับ
เต็มไปหมดแล้วครับย่านจีนทั้งนั้น ไอ้นี่คือพูดถึงสมัยอยุธยา ที่เรามาตรงนี้ก็เพราะเหตุที่ว่ามันมองเห็นภาพชัดเจนสว่างไสว
ใช่
กว้างขวาง
เรียงไปหมดเลยตรงนี้
เท่านั้นเอง
อ่า
ซึ่งประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเอะอะอะไรก็เข้าวัดเข้าวัด ไม่มีไม่มีใครไปท่าน้ำหรอกกูเนี่ยมาท่าน้ำ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง